เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม tumwowiz นะครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันในเกมของ Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับตูนเซิร์ฟอีกแล้วนะครับผมโอเควันนี้ครับเรามาอยู่ในเซิร์ฟของ Hypixel นะครับวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมที่มีชื่อว่า
อืม
Cops and Crims
แต่ว่าคามมันตกตัว E ไปนะ
ใช่
เย่
มันอ่านว่าคิมปะคิม ซึ่งผมไปลองเล่นมาแล้วแม่ง Csgo ชัดๆเลยทุกคนใครที่แบบไม่มีเกม Csgo นะครับผมหรือว่าใครที่แบบเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยก็ได้ไม่เป็น Csgo ก็มาเล่นใน Minecraft ก็ได้ครับตอนนี้วันนี้
เซียจิโอมันก็มีฟรีนะ
เออว่ะ Csgo ก็ฟรีนี่ว่ะ <laughs> โอเคอ่าถ้าเกิดใครจะเล่น Csgo ก็เล่นได้แต่ว่าวันนี้ครับผมเราจะมาเล่น Csgo เวอร์ชัน Minecraft กันนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้ครับผมก็จะมีอยู่สามโหมดนะครับอันนี้ก็คือโหมดวางระเบิด
Defuse การกู้ระเบิด
ฟิวเซอร์
ทีม deathmatch ก็น่าจะเป็นแบบ deathmatch นะครับโอเคเหมือนในเกม
ก็ deathmatch แหละอืม
Csgo เลยซึ่งวันนี้ครับเราจะมาเล่น
การโหมดก็พวกเปลี่ยนอาวุธประชันอาวุธ
เราจะมาเล่นกู้ระเบิดกันดีกว่าปะโอเคผมถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมที่กด Like Subscribe กด Share นะครับผมโอเคปะถ้าพร้อมแล้วไปยิงกันดีกว่าปะดูซิว่าเซิร์ฟผู้เซียนจากเกม Csgo ของจริงมาอยู่ใน Csgo ของ Minecraft เนี่ยมันจะเป็นยังไง
เฮ้ย
อ่าอันนี้ก็เราเป็นเราเป็น
แผ่น defuse มีมีดมีปืนกดกด B ซื้อของเอาไม่ใช่
<laughs> นี่นี่กดสล็อตเก้าเดี๋ยวเรากดคลิกขวาเพื่อซื้อของนะครับตอนนี้มันนี่มันนี่มัน
โอ้ยเฮีย
เอ้ย Desert Eagle แล้วกันไม่อยากเล่น
เอาแล้วคลิกคลิกคลิก
กดกดคลิกขวาเพื่อยิงกดคลิกขวาเพื่อยิงกดคลิกกดคลิกซ้ายเพื่อ reload นะกดคลิกซ้าย
แล้วกดคลิกซ้าย
reload
โอ้ยมีกระสุนไม่จำกัดด้วยโคตรดี แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นศัตรูอะ
โอเค headshot headshot หนึ่ง
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นศัตรู
เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยหลบหลบหลบโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ตายเลยโอ้โห
โอ้เราไม่ได้ฆ่าใครเลย
ตำรวจชนะว่ะเราแพ้เหรอเนี่ยตาแรกเพื่อนโอเค
เอาเราเป็นโจรหรอกเหรอ
ใช่เราเป็นโจรเราเป็นโจร
เอาแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีตังค์เท่าไหร่
นี่ไงเพื่อนอยู่ด้านขวาด้านขวาก็จะเป็นพวกอ่ามันนี่แล้วก็พวกที่อ่าคนที่เหลือรอดอยู่นะครับโอเค
อ๋อมันนี่สามพันเก้า
โก้โก้โก้
go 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 man เอ้ยไอ้ map นี้มันคือ map อะไรนะเพื่อนมันคือด่านอะไรของ Csgo อ่ะเพื่อน
อ่านุกนุก
นิวเคลียร์ เออใช่
เฮ้ยโอ้โหเซิร์ฟ
อ้าว
อ่ะโอ้โห
ทำไมเรายิงไม่โดนมัน
โอ้
ตายเลยอะไรวะเนี่ย
ทำไมเรายิงไม่โดน
เพื่อนรู้สึกว่าอ่าทำไมเก่งเก่งจัดเลยอ่ะทีมทีมตำรวจเนี่ยแม่งโคตรเก่ง
โอ้โหเหี้ย จริงๆถ้าเราเล่น deathmatch อะน่าจะดีกว่า
เอองั้นเดี๋ยวเนี่ยก็เล่นระเบิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่น deathmatch กันไปเว้ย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 อุ้ยใครวางระเบิด อุ้ยโอ้โหมีฟันเฉย
อ่ะกูตาย โอ้ what
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
เพื่อนเพื่อนขวา
โอ้ย
เกือบตายเกือบตายเกือบ
ก่อน
ตาย
smoke smoke ถ้าคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็จะอ่าน nuke ว่าเป็นนุกเก
nuke เกคืออะไรวะ nuke ที่แปลว่าระเบิดหรือเปล่า
nuke แปลว่านิวเคลียร์
อ๋อ
ใช่นิวเคลียร์นิวเคลียร์การระเบิดอะไรเงี้ยยากอยู่นะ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 
โอ้
ซื้อชุดเกราะก็ดีแล้วชุดเกราะอยู่ไหนวะนี่
ห้าสิบแคล
เอ้ย
อ๋อเราเข้าใจแล้ว มันก็คือธนูนั่นแหละเพื่อน
เอ้าโหทำไมกูตายง่ายจังวะเฮ้ยตายง่ายมากอะไรเนี่ยโอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายอ่า
อ้าว what
โอ้ย
เดด
โอ้เพื่อนเราโดนฝั่งตำรวจตบ
อ่าสลับฝั่งแล้ว
อ้าวเรียบอ่าเราฝั่งแล้วเหรอ
ตอนนี้เราเป็นขอบแล้วล่ะ
Desert Eagle แล้วกัน
ไปเว้ยต้องได้ดิวะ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 
โอเคขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
อยากจะรู้ว่า
เช็คให้กาวเช็คให้กาว
ตรงที่เธออยู่ไหม
ไม่เสีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย
อุ้ย headshot เฉยโอ้โห
สวยวอวิทถ้าเราอยู่ข้างบนหัวนะไม่มีแค่แถวนี้
ไม่มีเหรออยู่บนหัวเปล่า
หัวบนหัวบนหัว หัวบนหัวบนหัว
headshot man มันต้องเก็บได้เดี๋ยววะเฮ้ยตำตำรวจเหลือสามคนเหรอเนี่ย
อุ้ย
ใช่
ชิบหายแล้วเวนโอ้โหแล้วแล้วแล้วฝั่งโจรเหลือตั้งหกคนฝั่งนู้นน่ะเพื่อนเป็นไงบ้างเฮ้ยหลังหลังหลังตู้หลังหลังหลัง
วางบอมยังเนี่ย เห็นแล้วโอ๊ยตาย
นะตอนนี้เราก็อยู่ใน bomb site นะฮะตอน
มามา มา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 
ตอนนี้เขายังไม่ plant bomb นะฮะ
โอเค
เฮ้ย
โอเคโอเคได้อยู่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 
ไม่ตายตรงจุดเกิดตรงจุดเกิดของมันเลยอ่ะ
เห็นแล้วก็เห็นแล้วก็เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่ประตูดัก
อ่าฮะจังหวะนี้เราอยู่ใครวะเนี่ย
อุ้ย headshot ได้ไงโอ้โหแต่คงไม่ทันแล้วล่ะเพื่อน
โอ้โห
ตอนนี้เราวิ่งตามโจรอยู่นะฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าให้ตัวเองตายอย่าให้ตัวเองตายเราชนะถ้าในเคาน์เตอร์นะ
อ้า
จบชีวิตอ๋อ
ววีเดียว โอ้โหจบแล้วเหรอจบเฮ้ยเพื่อนเราได้
game over
ได้ต้องสี่คิวอะครับน้องๆได้ไงไม่รู้เหมือนกันแต่ก็แพ้อยู่ดีอะ
อ่า เอา deathmatch ก่อนไหมแบบซ้อมมือก่อน
อืม
อ่ะได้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  deathmatch นะมาชึบ
โอ้เยี่ยม
อุ้ยด่านเดิมเหรอ
ทีม deathmatch
เฮ้ยอันนี้สามารถเลือกปืนได้เลยเนี่ย
อืม ใช่
ดูซิมันเล่นยากเปล่า
ไปเพื่อนไป
เดี๋ยวเพื่อนโอ้ยิงทีละสามนัด
มึง test ปืนเหรอ
อืม โอ้โหแล้วดีดดีดเหมือน CS:GO ด้วยนะ
เอ้าโหยอะไรเนี่ย
จู่ๆตั้มก็ลงไปนอนกับนอนคุยกับรากมะม่วง อ๋อกดชิปเพื่อเล็ง
เกือบตายโอ้โหยิงทีเกือบตายกูยิงมันไม่ตาย
อ๋อ
เพื่อนเรา ทีเดแบบคือเราต้องให้แบบว่าต้องเก็บ point ถึงหนึ่งพันตอนนี้เรามีร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
โอ้
ไม่ตายวะ
แฮก
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit man โอ้ shit ได้อยู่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  headshot หนึ่ง
อ๋อพอยิงเป็นแล้ว เหมือนเหมือนที่เพื่อนเซิร์ฟบอกจริงด้วย
โอ้เรายิงโดนมันอะ
โอเคโอเคได้อยู่ อะไรเนี่ยเมื่อกี้มีคน last shot เหรอเนี่ยอะไรเนี่ย ใช้ดาบฟันแม่งเลยแม่งเอ้ยไหนไปไหนละ มานี่มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ โอ้ยโอ้โหมึงมาเสริมด้วยโอ้โห โอ้โหแล้วยิงอย่างเยอะอุ้ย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 สวัสดีเพื่อน อุ้ย headshot เฉยโอ้ยอ่ะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ข้างหลังข้างหลัง
โอ้
เสียงเกมแม่งอย่างดังเลย
โอ้ย
อ้าวเมื่อกี้เรายิงเพื่อนเหรอเนี่ย
headshot โอเค headshot ได้อยู่
ยิงหัว เอ เค ยิงหัวทีเดียวตาย
เรียบร้อย headshot อ้าวแล้วตายเลยอ่ะตายเฉย
ตายเพราะอะไร
เฮ้ยเพื่อนในยิงโคตรแม่นอ่ะตูน อุ้ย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 ใครใครมันยิงวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
หลังอ๋อหลังอ๋อ
ชิปเล็งหัวนัดเดียวพอ
เฮ้ยเพื่อนเราเก้าร้อยแล้วอีกนิดเดียวถึงพันละอีกนิดเดียวถึงพันละ
โอ้เซิร์ฟ
อ๋อไม่ใช่โอเค โอเค เอ้าโอ้โห อะ โอ้โห เรียบร้อยชนะ
Game over แพ้ไม่ใช่เหรอ
ไม่เราทีมสีแดงไม่เหรอเราทีม
อืมเราทีมแดง
เพื่อเราได้เราสีแดงมันขึ้นพันยี่สิบเอ็ดเห็นปะ
อุ้ย
ชนะชนะชนะ
ดีฟิว
อ่ะงั้นเล่น defuse แล้วกันเนาะ
ใช่
ไป
ใช่
defuse อุ้ยโอ้โหเพื่อนไอรอนแมนว่ะไอรอนแมน
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไอรอนแมนว่ะ I am Iron Man ไปไปครับผมอุ้ยด่านนี้ด่านอะไรยังไม่เคยเล่นน่ะ เซจิโอก็ไม่เคยเล่นนะเนี่ยด่านเนี้ยหรือมันไม่มีวะ มีไม่มีไม่มีเฮ้ยมีมีมีคนนึงมี
มีมี โดนหนึ่งนัด
ไปแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
หลบหลบหลบข้างไว้ โอ้ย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 
เราอยู่ทีมไหนอ่ะ
เราอยู่ทีม โอ้ยแตกอยู่ทีม
อ่ะเพื่อนเราอยู่ทีมไหนอ่ะ
robber แล้วอยู่ทีมโจรวางระเบิดอะเฮ้ย
เออ
อุ้ยตัวโคตรเทพเลย
มีอีกปะ
เฮ้ยอีไออีก็อาจจะ
อุ้ยเอาจบแล้วเมื่อกี้หมดละเพื่อนเมื่อกี้เราชนะเหรอ ใช่เมื่อกี้เราชนะ
เฮ้ยเอาว่ะเมื่อกี้ตัวสุดท้ายเลยใช่ป่ะนะ
ใช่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  ไป let's go man
ทางเดิมไหมตั้ม
เอาก็ได้ปะทางเดิม
เราเอา sniper มาด้วย
เอาดิเอาดิเอาดิกูจะได้บวก เฮ้ยเฮ้ยตัวเดิมตัวเดิมเพื่อนตัวเดิมตัวเดิม เอาโอ้โห
โอ้ตายตายคู่เลยโอ้โห
โอ้โห headshot เหรอน่ะโอ้โห headshot โคตรเก่งเลยคนเนี้ย เอานี่ไง bomb อยู่นี่ bomb อยู่นี่
เพื่อนเซิร์ฟหลังไหนหลังไหนตรงทาง เออนั่นน่ะดูดู
เออนั่นไงโอ้ยนี่ไอ้นี่นี่นี่
ดูดูทางนั้นไว้ ดูทางนั้นไว้ไอ้คนนั้นเลย
เฮ้ยนี่ยังโหดไอ้นี่ยังโหดเพื่อน
โอ้
เชี่ยใช่ไหมโหดจริง
ไอ้นี่โหดจริงอ่ะเพื่อนสุดสุดจริงเร็วเลยสิบสามวิสิบสามวิสิบสามวิอ่า
ทีเอฟยู เออไม่ทีม เออ
อย่าอย่าเพิ่งกู้อย่าเพิ่งกู้ แม่งเอ้ยยินนี่แม่งโอ้นี่มาโหดจริงไอ้นี่โหดโอ้โหโคตรเก่งอ่ะ
โอ้โห ตัวแบก
เอ้ยเอ้ยโอ้เพื่อนกูมีบอม เฮ้ยบอมไหนดีอ่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนงั้นนายงั้นนายไปทางทางที่เพื่อนไปกันส่วนใหญ่ไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูไปบอมบีแล้วกันเนาะ
เราขอดูนี่หน่อย
ระวังกูด้วยเฝ้ากูด้วย
อ๋อตูนไปไหนอ่ะ
เคเควาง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 
อันนั้นเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เนี่ย อ้าวเหลือแค่สองคน
เรียบร้อยวางแล้ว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 
เฮ้ยไปไหนอ่ะ อ่าวตาย
อ่าเรียบร้อย
มันเปลี่ยนปืนยังไงวะ
เรียบร้อยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยชนะแล้ว ให้กูไปส่วนใหญ่แล้วกันนะ
อ่ะเพื่อนเราเหมือนจะหลุดอ๋อไม่นะ
ไม่หลุดเหรอ
<laughs> อืมหลุด
ทำไมหลุดอ่ะ
ไม่รู้เน็ตกระตุก
เข้ามาใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ได้ทนายมาแล้ว
แจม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 ได้อยู่
แจมแต่แดมแจมว้าว
แจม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  ได้อยู่ได้อยู่บอมอยู่ไหนบอมบอมอยู่ไหนวะ เฮ้ยบอมอ่ะ
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วใครถือบอม ไม่ใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่กู
อ่าชนะอีกแล้วครับน้องๆวู้ฮู้
easy no กัดกะ
มาเพื่อนในเพื่อนกลับมาแล้วโอ๊ยตูนกลับมาแล้วว่ะโอเคโอเค
ทีมสวาปคืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเราเฮ้ยเราเปลี่ยนฝั่งแล้วเหรอเปลี่ยนฝั่งเป็นฝั่งเป็นฝั่ง
ทีม สลับเนี่ย ใช่ย้ายฝั่ง
แล้วทำไม คลิกกูโหลด
โอเคโอเคโอเค นี่ก็ต้องเป็นคนกู้ระเบิดใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเซิร์ฟเรารู้ว่านายเก่งรู้ว่าเก่งรู้ว่านายเก่งมาก
ถูกต้องแล้วบอย
ฟันแม่งเลยรออะไรแล้วโอ้โห
มัน นี่มันเกม Minecraft มันไม่ใช่ของจริงนะเพื่อน
เฮ้ยอะ เพื่อนนั่นไม่ใช่ทีมเรา กูนึกว่าทีมนะตอนแรก เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
กูก็คิดเหมือนมึงแหละเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันวางบอมแล้วนะวางบอมแล้วนะวางบอมแล้วนะ
วิ่งไปไหนวะ
วิ่งไปจุดวางระเบิดอะ นั่นแหละเออตรงหน้าตรงหน้าเลย นั่นแหละซ้าย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
<coughs>
หลัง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 ยิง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  อุ้ยโอ้โหเซิร์ฟคิวได้ไงวะสุดยอด ถึง ถือว่าเป็นสม เพื่อนในกูระเบิดเลยกูระเบิดเลยสิบวิสิบวิเร็ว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  อ่าเชด
โอ้ไม่
อ๋อโอ้โหป้องกันสุดๆเลย
บุ้ม
อ๋อ
<laughs> เรียบร้อยแตก ไม่เป็นไรครั้งนี้เราต้องได้เพราะเราซื้อก่อนยังไงวะซื้อก่อนยังไงนะ
go go go
มาเขาใช้ดาบฟันกันเว้ย
มันมีดาบด้วยเหรอ
เออไม่ใช่อันนี้มีดอะเออมีดนั่นแหละ
อ๋อ เตเด็ดเตเด็ด เตเด็ดเตเด็ดเตเด็ดเตไป
รู้สึกเหมือนอยู่บอมบีกันวะ เพราะเราไปผิดฝั่งวะน่ะ เขาไปบอมบีกันไหมเนี่ย
ใช่
เฮ้ยไปไหนกันบอ เฮ้ยเหลือแค่สองคน
ตั้งไงข้างหน้า
เอาเลยนะ อ้า ตายได้ไงเนี่ย
โอ้ยอ้าว
นี่ขนาดเข้ามาข้างหลังอะเนี่ย
โอ้โหไอ้นี่โหดจัดเลยเนี่ยเนี่ยมันมีเกาะเต็มตัวโอ้ย โอ้โห อีกหนึ่งตัว อีกตัวเดียวแอบอยู่เนี่ยอีกตัวหนึ่งแอบอยู่เนี่ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
เก้า
อุ้ยโคตรเทพ
อุ้ย กว่าจะหาเจอครับ
เย้
เรียบร้อยจบยังอ่ะ อ๋อยัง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 
ใครพูดอะไรวะ
ไปไปไปเฮ้ยเราซื้อชุดกล่องไงวะเราไม่เราไม่รู้ว่าซื้อชุดกล่องไงอ่ะ
เพื่อนแล้วเขาไปทางไหนกันนะ
ไปบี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 
ปืนพวกนี้มันเล็งไม่ได้อะไม่ใช่สไนไม่มีสโคป
ตามเพื่อนเซิร์ฟแล้วกัน
<coughs> ตูนเราไปเล่น ซี เอฟ กันไหม
เพื่อนเซิร์ฟ
Headshot headshot ดิ โอ้โห
นั่นวรวิทย์นี่นะ
ทีงี้ไม่ headshot โอ้โหยิงหัวแต่ไม่ headshot อุ้ยโอ้ยเซิร์ฟแม่ง
ลัด
ได้วะ เอ้ยระเบิดเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตรงนี้มี
โอ้ย
ไอ้หน้ายิ้มไอ้หน้ายิ้มไอ้นี่มันโหดไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดอยู่ ไอ้หน้ายิ้มไอ้ตามมันไปตามมันไป
ทางไหนทางไหน โอ้ยสี่คนลุมหนึ่ง โอ้เห็นละ
โอ้ย สักพักแม่งหนึ่งคนแม่งทำได้หมดอะ
เออเนี่ย
แอบฆ่าหมดทุกคนเอ้ยโอ้โหวางระเบิดด้วยวางระเบิดด้วยวางระเบิดด้วย
โอ้มันอยู่ตรงบอม
สวยจบแล้ว defuse เลย
Defuse เลย
เอ้ยคืออะไร
ช่วยไหม
สโมกเหรอเนี่ย
เรียบร้อย
เออ easy
easy อะครับน้องๆ จบแล้วครับ จบแล้ว
อ๋อเหรอ
โอ้โห เราชนะได้ไงวะเนี่ย สุดยอด โอเค งั้นพอแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะฮะ
อืม
เล่นเซิร์ฟเซิร์ฟแค่นี้แล้วกันเนาะ เล่นได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ และอยากให้ผมเล่นแบบนี้ต่อนะฮะ เล่นพวกมินิเกมอะไรแบบนี้ต่อก็อย่าลืมกด Like นะครับผม ก็กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้าทุกคน อ่า บ๊ายบาย อ่า